วันนี้เกิดขึ้นกับ 32 โชว์รูม
อื
ของ BYD ตัวเลขสำหรับ
ตัวแทนจำหน่าย
5,000 คันสำหรับปีนี้เนี่ยตัวเลขนี้แหละเราสามารถส่งมอบได้หมดภายในปีนี้
Confirm ครับส่งได้แน่นอนครับ
จะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นไหมคะถ้าหากการตอบรับดีขนาดนี้ค่ะ
ถ้ากระแสมันดีจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้อง revisit แล้วก็มานั่งดูอีกที
ทีแรกเนี่ยเรามองเอาไว้อันนี้เนี่ยการ projection ของเราก็จะมาจากกระแสเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าหากคุณเป็น1ใน 5,000 คุณได้รับรถปีนี้แน่นอน
ปีนี้แน่นอน
วันนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนเพราะว่าภาพที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ค่อยได้เห็นนะคือเห็นอย่างเช่นเวลาที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆวันนี้เกิดขึ้นกับ
อืม อ่า
32 โชว์รูม
อื
ของ BYD
ตัวแทนจำหน่ายค่ะ
นะคะเป็น dealer 32 แห่งทั่วประเทศนะคะ
ใช
คือนี่เป็น่ภาพที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูต่อแถวกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางอ่ะ
โห เยอะมาก
บางที่อะค่ะบางจุดเนี่ยแต่ว่าไม่ขออนุญาตระบุว่าที่ไหนแล้วกันนะมากันตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้น
ค่ะ เดี๋ยวนะแล้วราคารถเนี่ยเขาลดเยอะเหรอหรือมันมีโปรโมชั่นอะไรก็ถึงมากันเยอะขนาดนี้
เอางี้ราคาที่มีการตั้งไว้เนี่ยคือ2ล้านทอน 100ก็คือ 1.199 ล้านบาทนะคะแต่ว่าได้ส่วนลดจากทางรัฐบาลก่อนหน้านี้ที่มีการประกาศเนี่ยคือภาษีนำเข้าเนี่ยไม่มีอยู่แล้วสำหรับที่นำเข้ามาจากทางประเทศจีน
อ่า ล้านบาท อ่า ค่ะลดภาษีสรรพสามิตจาก 8% เหลือ 2% และมีเงินสนับสนุนคันละ 150,000 บาทแล้วทางบริษัทเรเว่เองกระตุ้นกำลังซื้อด้วยแคมเปญรวมมูลค่า 180,000 บาทโอ้โหมีรับประกันนู่นนี่นั่นเยอะมากเลยค่ะดิฉันอ่านแล้ว
แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมบอกอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงแบบเกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้นรถคันละ
อ่า ค่ะ
1.199 ล้านบาทเนี่ยนะคะสำหรับเคสนี้นะ
ค่ะ
ส่วนลดพอได้แล้วเนี่ยได้ประมาณสัก 200,000 ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะมีส่วนสนับสนุนประมาณสัก
อืม
150,000 แต่ว่ามันรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเรื่องของตัวภาษี VAT
ค่ะ
7% มูลค่ามันเท่าไหร่เนี่ยมันจะลดลงไปอีกแล้วก็ที่คุณลลิตาบอกว่าทางเรเว่เขามีแคมเปญส่งเสริมให้อีกประมาณ 180,000
ใช่ แคมเปญ 180,000 รับประกันแบตเตอรี่รับประกันคุณภาพตัวรถโอ้โห8 ปีเลยนะ
คือนี่เป็นผลจากนโยบายของรัฐบาลนะคะคุณผู้ชมคะที่ทำให้การตื่นตัวแล้วก็ความต้องการของประชาชนเนี่ยคือตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นถ้าหาก่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงนี้นะคะเอาละค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารของทาง
ค่ะ ค่ะ ใช
เรเว่ ออโตโมทีฟ กันทั้งสองท่านเลยนะคะว่าเอ๊ะคาดหวังไว้ไหม
อืม
ว่า
คนจะมาเยอะ
วันนี้เปิดตัววันแรกเนี่ยจะเยอะขนาดนี้นะคะแล้วก็ในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปสอบถามจากคุณประธานวงกับคุณประธานพรพรประภานะคะท่านแรกเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ค่ะ
เรเว่ ออโตโมทีฟ และท่านที่2เป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เรเว่ ออโตโมทีฟ ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ภาพแบบนี้เห็นแล้วคาดหวังไว้ไหมคะว่าแบบนี้จะเกิดขึ้นกับ dealer ของเราทั้งหมด 32 รายอะค่ะ
จริงก็คาดหวังไว้พอสมควรนะครับ ก็จริงๆเราสองคนก็จริงๆทั้งบริษัทเลยดีกว่า ก็
ค่ะ
on project นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว จริงๆแล้วเราอยากเริ่มขายเร็วกว่านี้ แต่ว่าธุรกิจรถยนต์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ธุรกิจขายปลีกอย่างเดียว คือสุดท้ายแล้วมันคือ
ค่ะ
service business มากกว่า เพราะว่า
ค่ะ
คนที่ซื้อสินค้าเราไปเนี่ยส่วนมากก็จะ รถเนี่ยอย่างน้อยก็อยู่กับเขาสัก 5 ปีถึง 8 ปีด้วยซ้ำบางคน สิ่งที่เราต้องเตรียมการก่อนที่เราจะขายได้นี่ก็คือพวก part supply นะครับบริการที่ครอบคลุมในพื้นที่หลัก
อืม ค่ะ
บริการหลังการขายแล้วก็ training ของ technician ทั้งหมด เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ารถ
ค่ะ
EV เนี่ย มันไม่เหมือนกับรถสันดาปเลย วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดขายอย่างเป็นทางการนะฮะก็ feedback ที่ดีเนี่ยแล้วก็ทำให้เราทั้งสองคนทั้งบริษัทดีกว่า ก็ค่อนข้างอิ่มอกอิ่มใจที่เห็นภาพนี้
เราก็ดีใจนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นบริษัทนี้มาเนี่ยเราอยากที่จะเห็น EV ecosystem เนี่ยมันเกิดขึ้นในเมืองไทยจริง
อืม
จริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยเพื่อที่จะพยายามที่จะ foresee ตลาดเนี่ยเราก็พยายามทำหลายสิ่งที่จะให้ลูกค้ามั่นใจในตัวแบรนด์เรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี้ท่านทั้งสองก็ได้คุยกันเรื่องของ Reve Care ไปแล้ว ที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับลูกค้าของเราอะค่ะ เอ็มว่าน่าจะเป็นจุดทำให้คนมั่นใจในแบรนด์มากขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ทางเรเว่น่าจะหายเหนื่อยเลยนะคะในช่วงเตรียมตัวที่ผ่านมานี่คำถามสำคัญเลยค่ะตอนนี้มีตัวเลขรายงานเข้ามาหรือยังคะว่าตกลงมีคนจองเข้ามาเท่าไหร่เพราะว่าสำหรับปีนี้ตัวเลขที่มองกันไว้คือส่งมอบให้ได้ 5,000 คันถูกไหมคะ
คงต้องเย็นนี้ครับเพราะว่าไหลเข้ามาเรื่อยๆ
เย็นนี้ค่ะ
แต่ว่าแต่ละศูนย์ก็มีโทรไปเช็คบ้างนะฮะ
ใช่
อืม
ก็แต่ละท่านแต่ละ
ค่ะ
dealer ก็วุ่นวายกันอยู่ก็
ใช่
อืม
เลยคงต้องรอเย็นๆครับ
ตอนนี้เราก็ได้คุยกับทีมงานกันตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ partner ของเราทั้งหมดเดี๋ยวเราจะคงจะเป็นเย็นนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่เราจะได้ตัวเลขอัปเดตสำหรับวันแรกค่ะ
ค่ะทีนี้ตัวเลขสำหรับ
ค่ะ
5,000 คันสำหรับปีนี้เนี่ยพอจะบอกคนที่ติดตามอยู่ณขณะนี้ได้ไหมคะว่าตัวเลขนี้แหละเราสามารถส่งมอบได้หมดภายในปีนี้
confirm ครับ ส่งได้แน่นอนครับ
confirm ค่ะ
เตรียมไว้แล้ว
พอ confirm แบบนี้ส่งได้ 5,000 คันจะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นไหมคะถ้าหากการตอบรับดีขนาดนี้ค่ะ
จริงๆเราทำ study แล้วก็ มีเราคิดไว้แล้วว่าปีหน้ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ากระแสมันดีจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้อง revisit แล้วก็มานั่งดูอีกทีนะครับแต่
ใช่ค่ะจริง
อืม
ค่ะจริงๆแจ้งตามจริงเนี่ยทีแรกเนี่ยเรามองเอาไว้อันนี้เนี่ยการ projection ของเราก็จะมาจากกระแสเนี่ยแหละค่ะคือเรามองไว้ว่าจริงๆความสนใจของคนในแบรนด์เราเนี่ยทีแรกเรามองว่าปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขแรกของเราไม่ใช่ 5,000 นะคะ อันนี้แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
บริษัท เหมือนค่อนข้างเร็วอันนี้เอ็ม confirm ว่า
อ๋อ
5,000 มา
ยืนยันกับคนที่จองถ้าหากคุณเป็น1ใน
ค่ะ
5,000 คุณได้รับรถปีนี้แน่นอน
ปีนี้แน่นอนปีหน้าเดี๋ยวว่ากันว่าตัวเลขจะเพิ่มหรือเปล่านะคะทีนี้ถามทั้งสองท่านนะคะว่าผลพวงจากที่ทำให้มีคนมาแห่จองกันเยอะขนาดนี้เนี่ยคาดว่าส่วนหนึ่งมาจากมาตรการกระตุ้นการซื้อรถ EV จากภาครัฐด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก็สนับสนุนหลายด้านเลยนะเรื่องของลดภาษีสรรพสามิตหรือว่าเงินอุดหนุนตรงนี้ค่ะ
แน่นอนครับคือตัวรถ EV เนี่ยhurdle ของมันใหญ่ๆเนี่ยก็คือต้นทุนในการผลิตเนี่ยสูง คือเราไม่สามารถลงไปเล่น entry level หรือว่า level กลางที่คนส่วนมากเนี่ย comfortable ที่จะ migrate มาทางรถ EV เนี่ยซึ่งพอ 150,000 รวมกับภาษีสรรพสามิตที่ลงไปเนี่ยรู้สึกได้ subsidy ประมาณอย่างน้อยก็ 200,000 ต้นๆซึ่งมันช่วยเยอะมากๆ ไม่งั้นเราไม่มีทาง
ค่ะ
จะขายสินค้านี้ในราคานี้ได้
ใช่ค่ะเอ็มว่าเราก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนเราสองคนเนี่ยก็ดู study มานานค่อนข้างนานมากเป็นปีๆเลยว่าคนเนี่ย willing ที่จะจ่ายเพิ่มเติมเท่าไหร่สำหรับการที่จะ convert มาเป็น EV เพราะเราอยากให้ ecosystem เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
การ subsidy ของรัฐบาลมาเนี่ยว่ามันทำให้ราคาจับถึงได้มากยิ่งขึ้นแล้วเราไม่แกปไม่ห่างเท่าเดิมค่ะ
ค่ะสำหรับการตั้งเป้าหมายที่จะทำตลาดรถยนต์ ขึ้นแท่นอันดับที่5เนี่ยนะคะพอเห็นแบบนี้แล้วจะประเมินไหมคะว่าอาจจะต้องมีการปรับขึ้นเร็วกว่านี้ค่ะ
อันนี้คงต้องประเมินใหม่แน่นอนครับ แต่ว่าณวันนี้ขอเก็บไว้ที่ 5 เหมือนเดิมก่อนครับ
ส่วนโรงงานที่ จะมีการผลิตรถยนต์ต่างๆนานาเนี่ยเดี๋ยวให้ทางทั้งสองท่านช่วยเล่าให้เราฟังแบบคร่าวๆเราจะได้เห็นหน้าตาโรงงานนี้เมื่อไหร่คะที่ WHA ค่ะ
คือคอนเซปต์เป็นอย่างนี้นะครับ คือของเราเนี่ยการ ร่วมมือระหว่างเรากับจีนเนี่ยทางฝั่งอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าฝั่ง distribution เนี่ยเราเป็นคน lead ทั้งหมด manufacturing เนี่ยจีนเป็นคน lead นะฮะแล้วก็มันก็จะมีข้อมูลหลายหลายหลายอย่างที่เราไม่อาจจะแชร์ได้นะตอนนี้เป็นข้อมูลเชิงภายในนิดหน่อยที่ตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะ
ค่ะ
ค่ะ
elaborate แต่ว่า big picture เนี่ยเราสามารถพูดได้ว่ามาแน่นอน เพราะว่า เป็นข้อแม้ของทางสรรพสามิตที่เราเข้าไปร่วมในโปรแกรมนี้ก็คือที่เราจะได้150,000เข้ามาเนี่ยเราต้องผลิตคืนในอัตราเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยคืออันนั้นเราเซ็นไปเรียบร้อยแล้ว ตัวโรงงานเนี่ยมาแน่นอนแล้วก็น่าจะมาในเร็วๆนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เรา
ค่ะ
confirm ได้
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะยังไงเดี๋ยวเราจะได้ติดตามเรื่องนี้กันอีกทีนึงแล้วก็จริงๆอยากเห็นตัวเลขสำหรับช่วงเย็นนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวอาจจะต้องโทรไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ครับ
คะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณประธานวงและคุณประธานพรนะคะ
ขอบคุณมากครับ